สวัสดีครับ ผมเจเจจากนิยาย .com นิยามใหม่ของโลกแห่งนิยายนะครับ ตอนนี้เราก็มาสัมภาษณ์นักเขียนซีไรต์ชื่อดัง คุณอุทิศเหมมูลกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับอยากทราบครับว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างหลังจากที่ได้รับรางวัลซีไรต์
ก็ได้พบเจอคนใหม่ๆมากขึ้น ผู้คน ที่ได้อ่านหนังสือเรา
ครับผม
ก็ทำให้เราได้รู้จักกับ ผู้คนมากมาย ทั้งที่เป็นนักอ่านแล้วก็นักเขียนหรือคนใหม่ๆอะไรเงี้ยนะฮะ หรือแม้แต่ตอนที่ไป อยู่ในช่วงสัปดาห์ซีไรต์ผมก็ได้เจอกับนักเขียนอีก7ประเทศอะไรเงี้ย ก็ได้พบกับนักเขียนท่านอื่นๆอะไรต่างๆก็
ครับผม
เปิดกว้างมากขึ้นจากการได้รับรางวัลซีไรต์ครับ
ครับผมอยากทราบแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาครับเรื่องลับแลแก่งคอยเนี่ยครับผม
แรงบันดาลใจก็คงมาจาก เขาเรียกอะไรความรู้สึก
อ๋อ
ของตัวผมเองนะฮะการได้ทบทวน กลับไปในชีวิตตัวเองในสมัยวัยเด็ก แล้วก็ การทบทวนกลับไปเนี่ยก็นำพามาซึ่ง ภาพความทรงจำภาพใหญ่
ครับผม
ทั้งที่เกี่ยวกับตัวเราเอง แล้วก็ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์คนอื่นๆ กับพ่อกับแม่กับคนรอบข้างอะไรเงี้ยนะฮะในสมัยเด็กความทรงจำนี้ก็เลยกลายเป็นข้อมูลหลักในการเอามา แต่งเป็นนวนิยายเรื่องนี้ฮะ
ครับผมปัจจุบันนี้มีหนังสือออกมาแล้วกี่เล่มครับ
8 เล่มครับ7 เล่ม 7 เล่มครึ่ง
<laughs>
อีกเล่มหนึ่งเนี่ยเขียนร่วมกับนักเขียนท่านอื่นๆอีก2 คน
อ๋อ
ก็น่าจะเป็น7 เล่มครึ่ง
อ๋อครับผมตั้งแต่ผลงานเล่มแรกสุดจนถึงผลงานเล่มปัจจุบันครับชอบผลงานเขียนเล่มไหนมากที่สุดครับ
ชอบทุกเล่มครับ <laughs> ของตัวเอง ก็คือมันก็มีลักษณะแตกต่างกันไป เพราะว่าผมเขียนนิยายเนี่ย เล่มนี้ที่ได้รางวัลซีไรต์เนี่ยเป็นเล่มที่3นะฮะผมเขียนนิยายมา3เรื่อง แล้วก็มีเรื่องสั้นอีก2เรื่อง แล้วก็ มีบทความทางภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ทางวรรณกรรมอีกเรื่องหนึ่ง
ผม
ฮะ
อยากให้ฝากอะไรสักนิดครับผมถึงแฟนๆที่กำลังชื่นชอบและติดตามผลงานอยู่ครับผม
ครับอ่านหนังสือครับอ่านหนังสือ ถ้าเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับวรรณกรรมไทยก็ยิ่งดีใหญ่ ก็ช่วยกันสนับสนุนวรรณกรรมไทย แล้วก็ได้ค้นพบเรื่องราวใหม่ๆของนักเขียนไทย ผมคิดว่า เรามีนักเขียนไทยรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจเยอะ แต่ว่ายังไม่ได้ถูกค้นพบโดยนักอ่าน ช่วยกันอ่านวรรณกรรมไทยเพื่อที่จะ ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆในวรรณกรรมไทยไปด้วยกัน
ผม
ครับ
อยากให้เชิญชวนน้องๆหรือท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาเที่ยวงานมหกรรมหนังสือ
ครับมาเลยฮะมากับหนังสือตื่นเต้นสนุกสนาน <laughs> คนเยอะแล้วก็จะเห็นว่า ผู้คนที่ สนใจ การซื้อหนังสือการอ่าน ก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ มาซื้อหนังสือที่ลดราคาแล้วก็มีหนังสือใหม่ๆ หลายๆเล่มที่ออกในงานหนังสือน่าสนใจลองมาเดินดู
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุทิศมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ